คำอุปสรรค Prefix คืออะไร ก็คือคำที่นำมาเติมนำหน้าหน่วยเพื่อเพิ่มหรือลดขนาดของหน่วยใหญ่ ยักษ์สาขนาดเพื่อนใหญ่ กินมากกว่า เมกะ กิโล เฮกโต เดคา เดเซ เซนติ มิลลิ ไมโคร นาโน พิโค อะโต เซโต ยอโต ยอโต ยอทา Y 10 ยกกำลัง 24 เซตา Z 10 ยกกำลัง 21 เอ็กซา E 10 ยกกำลัง 18 เพตา P 10 ยกกำลัง 15 เตรา T 10 ยกกำลัง 12 กิกา G 10 ยกกำลัง 9 เมกะ M M 10 ยกกำลัง 6 กิโล K 10 ยกกำลัง 3 เฮกโต H 10 ยกกำลัง 2 เดกา D 10 ยกกำลัง 1 ต่อด้วยเลขยกกำลัง X ลบ H D 10 ยกกำลังลบ 1 เซนติ C 10 ยกกำลังลบ 2 มิลลิ M 10 ยกกำลังลบ 3 ไมโคร มิว 10 ยกกำลังลบ 6 นาโน N 10 ยกกำลังลบ 9 พิโก P 10 ยกกำลังลบ 12 เฟมโต F 10 ยกกำลังลบ 15 อะโต A 10 ยกกำลังลบ 18 เซปโต Z 10 ยกกำลังลบ 21 ยอโต Y 10 ยกกำลังลบ 24 O ยักษ์สาขนาดเพื่อนใหญ่กินมากกว่า เมกะ กิโล เฮกโต เดคา เดเซ เซนติ มิลลิ ไมโคร นาโน พิโค เฟมโต อะโต เซโต ยอโต